สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บาหลีนะคะ อยู่ที่วัด Goa Gajah ค่ะ เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะว่าการแต่งตัวเข้าวัดที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เตรียมเสื้อผ้ามา แต่งตัวแบบนี้สามารถเข้ามาในวัดได้นะคะ ไม่จำเป็นต้อง เช่าสโลงหรือเอาสโลงด้านหน้าใส่ แต่วัดที่นี่นะคะเขามีสโลงให้เปลี่ยนฟรีค่ะ ถ้าคนไหนใส่กางเกงขาสั้นเข้ามานะคะ ก็สามารถยืมสโลงข้างในวัดเขาจะมีให้เรา เช่าฟรีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนที่มาถึงหน้าวัดน่ะ ถ้าหน้าวัดน่ะเขาจะมีคนมาขายของขายสโลงนะคะ เขาบอกว่าชุดแบบนี้เราไม่สามารถเข้ามาในวัดได้ไม่จริงนะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ ไม่ ชุดแบบนี้เข้ามาได้ค่ะ เราก็บอกเขาไปเลยว่าไม่ซื้อไม่ต้องคุยอะไรกับเขานะคะสำหรับแม่ค้าที่ขายของด้านนอก เพราะว่าเขาอยากจะขายสโลงขายชุดให้เราค่ะ เขาก็จะบอกว่าชุดแบบนี้คุณเข้าวัดไม่ได้นะ คุณต้องเปลี่ยนชุด เราไม่ต้องฟังเราบอกแค่ว่าอ๋อเรามีชุดมาเปลี่ยนค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในวัดนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จ ซื้อตั๋วคนละ50,000ค่ะ แล้วเราก็เดินมาตรงประตูเขาจะเช็ค ตั๋วเรานะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ เขามีสโลงให้เราใส่ได้ฟรีค่ะ นี่นะคะ ชุดแบบนี้ค่ะ เราสามารถเข้ามาในวัดได้สบายๆนะคะ เอาให้เลยเข่ามานะคะ แล้วก็มีผ้าคาดอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนมาเที่ยวบาหลีอย่างสนุกนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ